เรียกผ้าห่มเป็ดใช่ไหมครับ โอ้โหสวยวะ ใครบอกไม่สวยเอาปากกามาวงเลยไม่สวยยังไง ฮะ น้องเบน อยากได้อะไรครับ โชว์ดิครับโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ duck B.DUCK นะครับน้องเบนอยากได้ B.DUCK โอ้อยากได้ B.DUCK แกะเลย
ไปเก็บในรถ
แกะในรถไป
เบนลองข้าวลุงไหม
เบนครับ
อะไรครับ
แกะที่ครับ B.DUCK อ่ะ
เอามี
เอาแกะเพื่อนๆดูครับ B.DUCK โอ้โหน้องเบนอยากได้นะครับ และแล้วก็น้องเบนก็ได้ตามสมความมุ่งมา่ปรารถนา โชว์ดิ หยิบโชว์เลยครับ คลี่ออกมาดูที่ครับ ขี้เลยคลี่เลย40 คูณ 60นะครับ B.DUCK นะครับ
มีนักเป็ดเป็ดมีนัก
อันนี้มาโลตัสนะครับ
เป็ด
อยากได้ทางไงล่ะครับมันสวยจริงๆอะเนาะ สวยไหมครับน้องเบนสวยไหมลูก
สวยสวย
สวยก็ชมเพื่อนดิลูก ชมเพื่อนเลย
เหลือกเจ๋ว
หนูขี้มาดิขี้สุดดูมาดูเป็ดดิ เรียกผ้าห่มเป็ดใช่ไหมครับ โอ้โหสวยวะ ใครบอกไม่สวยเอาปากกามาวงเลยไม่สวยยังไง ฮะ ทำไงครับ
ขอบ
ขอบคุณใคร
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะเดิน
สมใจอยากแล้วครับอยากได้มากๆเลยใจอ่อนเลย
รู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรที่เป็ดมันยืน
อธิบายเพื่อนฟังสิครับ
เป็ดกา
ผ้าห่มนุ่มนะครับทุกคนนะครับมีที่โลตัสรีบไปซื้อนะครับทุกคนเดี๋ยวหมดนะใช่ไหมเบน
เป็ด ใช่ถ้าไม่ไปรีบไปซื้อ
ถ้าไม่รีบจับจองเป็นเจ้าของหมดนะหมดนะบอกไว้ก่อน
บอก
น้องเบนโชคดีแล้วเนี่ยของขวัญปีใหม่ของดุลให้เลย
เฟนมึงคอพับ พับพับพับเฟนมึงคอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
หลับหลับหลับ เอาทำท่าห่มเลยนอนห่มเลยครับ
เฟนมึงมันนะ นะนะนะเฟน
ห่ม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 
มันก็
เร็วเร็วห่มให้ดูดิห่มให้ดูดิลูกเร็วเร็วเร็วห่ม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 
อี
เอาขี้ที่ขี้เร็วขี้เร็วขี้เร็ว อ่ะรีบขี้ที่ลูกมันจะน่ารักปานไหนวะ โอ้โหน่ารักปานปุยมุ้ยเลยล่ะ โอ้สวยตามท้องเรื่องเลยนะครับ โอ้โหน้องเบนหายไปไหนวะเฮ้ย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 